หนังหุ้มปลายมันชอบเกิดแผลต้องทำยังไง ตอนนี้อายุ ห้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ เขาเครียดมากค่ะ นึกว่าฉีดวัคซีนโควิดแล้วเนี่ย มันเป็นผลข้างเคียงหรือเปล่า ถ้าไปขลิบเนี่ยมันจะหายไหม จะเป็นแผลบริเวณคอคอดเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
คือการอักเสบติดเชื้อของปลายอวัยวะเพศนะคะ ส่วนหนึ่งเกิดจากการหมักหมมของเชื้อโรคที่หนังหุ้มปลาย ชมลีก็เจอ
อื ม
ชายมาให้ดูประมาณอาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
นะคะ มีแผลเป็นวง เป็นพลัก เป็นพลักคือเป็นนูนขึ้น
อ๋อ
แล้วเราก็ดูปรากฏว่าแผลที่นูนขึ้นที่อวัยวะเพศเนี่ย มันจะมีตรงคอคอดเขา มีตรงคอหยักเขาอีกสองแผล ดูแล้วเป็นการอักเสบ
อาค่ะ
คือเขาปฏิเสธการมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นนอกจากแฟน แล้วก็ไปไปตรวจแฟนด้วยนะคะ แฟนเป็นเชื้อรา
ค่ะ
เดาว่าที่เป็น
อ๋อ
รอยนูนเนี่ยเป็นเชื้อรา และเหตุผลที่เป็นเชื้อราเนี่ย เพราะมีการหมักหมมก็คือเขารูดไม่หมด ฉะนั้น
อืม
นะคะ หูรูดปลายอวัยวะเพศหรือหนังหุ้มปลายที่รูดไม่หมดเนี่ย เป็นที่อาศัยของไวรัส แบคทีเรีย
ค่ะ
เชื้อรา นะคะ ทำให้เจ้าตัวติดได้ และดีไม่ดีแฟนที่เป็นเชื้อราก็คือติดจากเขานั่นเอง อันนี้ก็แนะนำว่ารักษานะคะ รักษาด้วยเชื้อรา แล้วก็ให้ขลิบนะคะ
อืม
ที่การขลิบ
ค่ะ
นะคะ ในคนผู้ชายที่อายุมากแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวนะคะ ฉีดยาชา
อืม
แล้วก็ขลิบนะคะ ก็ตัดหนังที่ส่วนเกินออก แล้วก็เย็บนะคะ เย็บรอบโดยโดยใช้ไหมละลาย ใช้เวลาไม่
ค่ะ
ไม่เจ็บ เนี่ย ชมลีเพิ่งคุยกับคนฟิลิปปินส์น้องต่าง
ค่ะ
เขาเอาลูกมาขลิบ แล้วเขาก็มาคุยกับชมลีว่า คนไทยนี่เขาพูดนะคะ หมอไทยขลิบสวยกว่าฟิลิปปินส์ เพราะฟิลิปปินส์เนี่ยจะไม่ตัดส่วนหนังเกินออกเขาเล่าฟังนะคะ
อา
แล้วก็มีการถลกถลกและเย็บ สรุปว่าขลิบเลยค่ะ สวยนะคะ
ค่ะ
ก็ อันนี้ อันนี้ที่เรื่องฟิลิปปินส์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันทุกรายนะคะ แต่ว่าพอดีเข้ามาบอกว่าโอ้โหลูกเขาทำแล้วสวยมากเลยเห็นเนื้อสีชมพูเนื่องจากเราตัด
<chuckles>
เอานี้เขาเล่าให้ฟังก็โอเคนะคะ สรุปว่ามีปัญหาเรียกว่าไฟโมซิสหรือว่าทำให้เกิดการหมักหมมเชื้อโรค อันนี้ขลิบเลยค่ะ นอกจาก
ค่ะ
เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ตนเองไม่ติดเชื้อ แน่นอนค่ะ คุณภรรยาลดการติดเชื้อ พบว่ามะเร็งปากมดลูกจากการติด เอช พี วี นี้ลดลงถ้าผู้ชายขลิบ
อืม
รวมถึงเชื้ออื่นๆ เช่นเริมนะคะ รวม
ค่ะ
เชื้อรา ดังนั้นสรุปว่าขลิบคนเดียวได้ผลสองคนทีเดียว
คืออะไร